อ่ะ สวัสดีครับ ผมนายทองหล่อสุขชังนะครับจากไร่ทองหล่อนะครับ อยู่ที่หมู่ที่ 7 บ้านวังของงุ้น ตำบลแม่สำอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย นะครับจริงๆแล้ว ทำสวน มาหลายอย่างนะครับ ครั้งแรกเลยเราทำถั่ว เนาะหลังจากนั้นมาก็เริ่มปรับเปลี่ยน หลังจากทำถั่วเหลืองแล้วก็จะมาเป็นทำส้มเขียวหวาน หลังจากทำส้มเขียวหวานแล้วดูแล้วช่วงนั้นราคามันแปรปรวนรวมทั้งใช้สารเคมีเยอะ นะครับก็เลยเริ่มคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะอยู่ได้คราวนี้ก็เริ่ม นำ ลองกอง ลังสาดมาปลูก แล้วก็เงาะ พอเริ่ม3 ปีเงาะก็เริ่มได้ผล เงาะนี่ให้ผลเร็วครับ3 ปีก็ได้ผลละ ส่วน ลังสาดลองกองนั้นอย่างถ้าอย่างเปลี่ยนยอดมาประมาณ7 ปี แต่ถ้าปลูกเม็ด ก็ประมาณ10 ปีขึ้น นะครับ ผมทำสวนมาประมาณปี 2530 ปีนั้นปลูกส้มประมาณ80 กว่าต้น นะครับปี 2537 ก็เริ่มได้ผลประมาณ7 ปีนะครับปีนั้นก็ราคาดีนิดนึงประมาณเฉลี่ยแล้วโลละ6 บาทช่วงนั้นอยู่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้สารเคมีเยอะ นะครับสารเคมีก็ไม่ค่อยได้ใช้พวกยาฆ่าเชื้อราอะไรสิ่งหลายอย่างเราไม่ค่อยได้ใช้ใช้แต่พื้นๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับเนื่องจากว่า มันเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนนะครับภูมิอากาศเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนนะครับแมลงก็พัฒนาการนำหน้าเรา โลกก็นำหน้าเราเพราะนั้นก็ฝากนะครับพี่น้องที่ฟังตรงนี้นะครับหรือใครสนใจที่จะ มาทำการเกษตรนะครับเพื่อที่จะอยู่รอดได้ณวันนี้นะครับบางคน ตอนนี้เริ่มปลดเกษียณ หรือใกล้ปลดเกษียณนะครับการจะลงทุนตรงนี้นะครับ ก็ให้ท่าน ลองนำไปไต่ตองคิดดูให้ดีๆครับเพราะการลงทุนนั้น เราอย่าหวังแต่กำไรบางครั้งอุปสรรคเยอะ การจะทำหลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้ครับ อย่างแรกเลยต้องดูตลาดก่อนถ้าอย่างเราจะทำเพื่อค้าขาย นะครับแต่ถ้าทำเพื่อการดำรงชีพนะครับก็แนะนำให้ดูพื้นที่ว่าท่านอยู่ที่จังหวัดไหน นะครับอยู่พื้นที่ใด นะครับเราสามารถปลูก ผลไม้ได้หลากหลายไม่ตั้งผลไม้อย่างเดียวในสวนเนี่ยในพื้นที่ ของผมนี่6 ไร่นี่นะครับจริงๆอย่างพวกเราเนี่ยถ้าทำเพื่อการดำรงชีพแล้วก็อยู่ได้เนี่ย ที่สัก3 ไร่เราก็อยู่ได้ละนะครับเนาะแต่ถ้าอย่างจะให้พอเราพอจะมีเงินเก็บเงินอะไรเนี่ยถ้าสัก6 ไร่นี่กำลังพอดีสำหรับครอบครัวนะครับสำหรับคนที่ปลดเกษียณมานะครับเราใช้กำลังไม่เยอะนะครับใช้กำลังตัวเองบ้างแล้วก็ใช้ทุนที่มี นะครับ อย่างยกตัวอย่างในสวนนะครับ ในจำนวน6 ไร่เนี่ยจะมีตั้งแต่ทุเรียน นะครับเงาะ ลังสาด ลองกอง แก้วมังกร มะละกอ สับปะรด แล้วก็ผักทุกอย่างที่เรากินครับปลูกได้ทั้งหมด คือเราใช้พื้นที่ทั้งหมดในสวนนะครับให้ได้เต็ม 100% นะครับเขาบอกว่าทุกตารางนิ้วนะครับทุกตารางเมตรเนี่ยให้ได้ ผลประโยชน์มากที่สุดเพราะ บางอย่างนะครับ ต้นไม้เนี่ยบางทีมันอยู่เกื้อกูลกันนะครับเราหาตัวที่มันเกื้อกูลกันเราไม่ต้องไปเอาที่มันฆ่ากันนะครับเพราะฉะนั้นในสวนผมเนี่ยมันจะอยู่ได้เพราะอยู่เกื้อกูลกันหนึ่งการปลูกอะเราไม่ต้องแบ่งเป็นโซนว่าตรงนี้ต้องเป็นมะละกอนะตรงนี้ถ้าเราปลูกสลับกันนะครับหนึ่งการบริหารจัดการอาจจะยุ่งยากนิดนึงในเรื่องของการบริหารจัดการแต่ดีตรงในเรื่องของการระบาดของโรคและแมลงนะครับสมมุติว่าแมลงที่มันกิน เงาะมาเจอทุเรียนมันก็ไม่กินละนะครับเนาะ บางตัวนะครับ กินลังสาดเนาะมาเจอเงาะมาเจอทุเรียนมันก็ไม่กินเองครับมันเป็นการบริหารจัดการโดยสภาวะแวดล้อมนะครับเราพยายามทำที่เราอะนะครับให้เป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์คล้ายๆอยู่ ใน เขาเรียกว่าอยู่ในธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ พอดีช่วงนี้นะครับก็ได้รู้จักกับทางท่านดร.กรนะครับก็ได้นำเขาเรียกอะไร R เลยนะ
RD 2551
RD2551 นะครับมาให้ลองใช้
มาทดลองเปรียบเทียบ
ใช่นะครับตอนนี้ก็ใช้เปรียบเทียบดูอยู่นะครับ ว่าระหว่างของดร.ทำอยู่กับของผมนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังเก็บรวบรวมประมวลผลข้อมูลนะครับ แต่สวนทางสวนแม่บ้านเนี่ยครับเขาใช้เต็มร้อยนะครับอันนี้เขาจะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลังสาดกับลองกอง นะครับแต่ตรงนี้เขาจะห่างจากผมไปประมาณครึ่งกิโล
ลองกองเงาะก็มี
มีเงาะแต่ปลูกทุกอย่างที่กินเหมือนกันนะครับอย่างละต้น2 ต้นไว้กินนะครับนะหนักไปทางลองกองนะครับ
มันมีอย่างนั้นไม่เยอะแต่ลองกองเยอะ
ก็พอดีส่วนนี้นะครับก็ได้เขาเรียกใบคิวนะครับได้แก็บละนะครับได้ GAP ละ ของผมก็จะได้อีกส่วนหนึ่งฝั่งน้ำนะครับของแก็บนะครับของ GAP เพราะฉะนั้นถ้าใครฟังใครสนใจนะครับอยากจะได้พืชปลอดภัย นะครับติดต่อได้นะครับที่สวนนะครับเดี๋ยวค่อยให้เบอร์ทีหลังก็แล้วกันนะครับ และอย่างหนึ่งเรื่องปัญหาของโรคแมลงนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่าง นะครับที่เราจะช่วยกันแก้ไขและ ช่วยกันเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับณวันนี้เรามีกลุ่มผู้ใช้ชีวพันธุ์อยู่นะครับชีวภาพชีวพันธุ์ในกลุ่มไลน์ ก็หวังว่าหลายๆคนนะครับน่าจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ อีกประมาณ4 เดือนนะครับได้รู้กันว่าเนี่ยนะครับของดร.กรตรงนี้นะครับ RD2551 นี่แหละครับ อีก4 เดือนทุเรียนก็จะออกผลนะครับจะเก็บได้ ก็วันนี้ก็อยากจะดูว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับผมกระทบหนาว พอกระทบหนาวชุบเนี่ยมันทำให้ดอกหล่น เนาะก็ดูปีนี้ครับในวันนี้แหละนะเนาะใช่ไหมวันนี้อากาศจะลด 3-8 องศานะครับวันนี้อากาศจะลดแล้วดูว่าถ้า1 อาทิตย์นะครับถ้ามันไม่หล่นเหมือนเมื่อปีที่แล้วก็ถือว่า น่าจะทำให้อะไรมันดีขึ้นนะครับเนาะขอให้ผม ประมวลผลตรงนี้ก่อนนะครับเนาะถ้าได้ผลอย่างไรนะครับแล้วถ้าของผมได้ผลจริงๆเดี๋ยวการันตีให้นะครับว่าRD 2251ใช้ได้ผลแน่นะครับกับไม้ผลเพราะว่าในสวนเนี้ยของผมจะพ่นทั้งเงาะลังสาดลองกองทุเรียนแล้วก็ส้มจะเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็จะมีหลากหลาย ก็ทำสวนเดียวน่าจะ พอจะอ้างอิงได้ในพืชแต่ละชนิดนะครับที่พี่น้องเราในตำบลแม่สำทำ ก็คงจะมีเท่านี้มั้งมีอะไรเสริมไหม
คุณ
ม
คุณผู้หญิงีชื่ออะไรนะ
ไอ้ จระสีอะ
จราศรี
อันเนี้ยที่เอาไปพ่นรอบแรกที่เอามาให้อะนะมันผิดปกติคือลองกองปกติมันจะออกเต็มสวนเลย
อ่ะ ครับ
ทีนี้มันออกสองโซน
ครับ
นะปีที่แล้วอะ
ครับ
มันความผิดปกติคือออกสองโซนแล้วรสชาติจะดีขึ้นค่ะ รสชาติจะหวานหอม
อ๋อ
มัน
ออก
ปกติมันจะออกเต็มโซนทีนี้ มันออกโซนใต้ก่อน ทีนี้รอบมันออกเหมือนปีนึงออกสองครั้งนะคะปีที่แล้วอ่ะเนี่ยตั้งแต่ใช้นี่หมดใช้ไปสองขวดเองนะ
อ๋อ อ๋อ เหมือน เหมือน เหมือนออกกลางฤดูเลยทำนองเนี้ย
ไม่ออกต่อเลยค่ะพอโซนนี้ออกเก็บนั่นเสร็จปุ๊บเอานี่ไปพ่นสองครั้งมันออกอีกเลย
อ๋อ
ธรรมดาจะได้ฤดูเดียวไงแต่ได้แค่รุ่นเดียวแต่ปีพอเอานี้ไปพ่นแล้วมันได้สองรุ่น
พอทำไมใช่ธรรมดามันออกทั้งสวนเลยนะคะมีปีที่แล้วผิดปกติเนี่ยที่ใช้ไปสองขวดเอง
อ๋อ อืม
แต่รู้สึกใช้มากกว่าปริมาณที่เขาเขียนไว้ในขวด
อ๋อต้องใช้แค่5 ซีซี
คำว่าผิดปกติหมายถึงว่า
ใช้
ผิดปกติในทางที่ดี
อีกสองเท่า
หมายถึงว่า
อ๋อ เพิ่มผลผลิตได้
ใช่ใช่
ได้หมายถึงว่ามันจะติดรุ่นเดียวแต่พอก็พ่นไปแล้วมัน
อืม
นี่มันออกสองรอบคือตั้งแต่ลองกองออกมาเกือบ
ติดสองรุ่นนี่ไง
อืม
20 ปีที่สวนนะคะเนี่ยมันเพิ่งมีปีที่แล้วมันออกสองรอบ มันหมายถึงว่าโซนนี้ออกเสร็จปุ๊บพอพ่นอันนี้ไปปุ๊บมันออกอีกมันเป็นออกเป็นสวนแบ่งครึ่งเลยปกติมันจะออกรวดเดียวทีนี้มันเป็นว่าได้สองครั้งมันมาได้เดือนมิถุนาแล้วมาได้เดือนกรกฎาเอยกันยาอีก
อืม
สองครั้งได้สองครั้ง
แล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
หวานหอมค่ะ
หวานหอมลูกใสดีไหม
ใช่ลูกโต ใช่ลูกโต
เปลือกอะไรก็สะอาดดี ธรรมดามันจะเป็นพวกเพลี้ย
ไม่เคยมีไม่มีเพราะว่าไม่เคยใช้สารเคมีเลยที่สวนนะคะ
ลากระเหม่าดำอะไรนะ อืม
ใช้พวกขี้งัวพวกน้ำหมักที่หมักเองแล้วก็น้ำหมักพวกนมสดแล้วมาใช้อันนี้ปนไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
ก็ เออ เออก็ได้ผล
ปุ๋ยก็ไม่ค่อยให้
ก็ได้ผลนะ
ก็ถือว่าดีค่ะ
การ การทำเกษตรหัวใจสำคัญอยู่ที่การจัดการเนาะ
ค่ะใช่มันอยู่
การจัดการต้อง
บางครั้งเราต้องพลิกแพลงสูตรบ้างนะคะจะเป๊ะๆบางครั้งเป๊ะเกินก็ไม่นั่น
ถูก เออต้อง
คือความอยากให้มัน
เออ เออถ้าจะอยู่ได้ก็ต้องการจัดการก็ต้อง
<laughs> อยู่ได้ค่ะพูดถึง
ดีด้วย
ครอบครัวสองสามคนนี่มันถึงมันจะออกปีละครั้งเราก็อยู่ได้
ครับ มีคำถาม ถามกันเป็นส่วนมากว่า มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็จะ ออกจากงานหรือไม่ได้ทำงานเดิมแล้วเนี่ย ก็จะมาประกอบอาชีพเกษตรเนี่ย
มันตอนต้องปลูกหลายๆอย่างนะ
ยังสามารถ จับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิมได้ไหมความหมายถึงว่า
อ๋อ
มีเงินอยู่ตลอดเวลาไหมก็ถามมา
อืม
แต่ทีนี้มันก็ตอบลำบาก
ใช่
มันตอบลำบาก ก็ ลองที่ว่า นึกว่า สวนที่นี่ ที่ ที่ไหนนะที่เนี่ย
ปากสารค่ะ
สุโขทัย
สุโขทัยสุโขทัย
สุโขทัยศรีสัชนาลัย
ศรีสัตว์
ศรีสัชนาลัยหมู่7ตำบลแม่สามตำบลแม่สาม
สวนคุณทองหล่อเนี่ยนะ
อ่าครับ
ก็ถือว่าเป็นสวนที่ศึกษาเอาละกันเป็นสวนตัวอย่างหรืออะไรต่างๆมาดูงานมาอะไรเนี่ย ก็เป็นหลักเพราะว่ามันบอกทีเดียวไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องค่อยๆ
ค่อยซึม
บอกทีละ
มันปลูกทีเดียวไม่ได้หรอกค่ะมันต้องหลายๆอย่างไม่ใช่ลงแต่ส้มอย่างเดียวก็รอปีละครั้ง
อ่า อ่า อืม
นี่ก็ลงมันก็มีลองกอง
อ่า
มีเงาะมีทุเรียนมีแก้วมังกร
ใช่ อ่า
พอหน้าแล้งเราก็ปลูกผักปลูกอะไรเสริมขายมันก็เป็นรายได้มันก็อยู่ได้ค่ะคือต้องทำครบวงจรครบแบบผสมผสานนะคะจะทำพืชจุดเดียวอยู่ไม่ได้ต้องทำหลายๆอย่างพอเงาะออกเสร็จปุ๊บลองกองออกต่อลังสาดออกพอลังสาดออกปุ๊บทุเรียนออกต่อทุเรียนหมดส้มออกนี้อยู่ได้
อืม อืม อ่า อืม
มันต้องใช้เวลา
เออ อย่างน้อยสักสี่อย่างเนาะ
ค่ะสามสี่อย่างอยู่ได้
อืมสามสี่อย่างมันก็
แค่แก้วมังกรนั่นก็อยู่ได้แล้วค่ะแก้วมังกรโดยเป็นพืชที่ไม่ต้องอะไรเลย
อืม
คือพ่นอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้
อืมจะได้เอามาขาย
มันจะวนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเป็นรายได้หมุนเวียนคือแค่กินนี่มันได้เยอะกว่านั้นนะคะพูดถึงถ้ามันประสบผลสำเร็จแต่ละปีนะมันได้เยอะกว่านั้น
เอามาเป็นรายได้ เสริม เออ เออ ถ้าจัดการดีๆมันก็กลายเป็นธุรกิจไปเลย
ใช่ใช่
อืมครับ
ใช่
สามารถสร้างแบรนด์ได้ไหมสร้างยี่ห้อได้ไหม
ได้
ได้ได้
ได้ได้
ได้นะเกษตรนะ
ได้อยู่แล้ว
ใช่
ทำได้นะ
ใช่ใช่
ถ้าเรา 100%อันนี้เราไม่ค่อยร้อยเราก็ทำงานอย่างอื่นบ้างอย่างนี้เขาก็ไปโรงเรียนบ้างอะไรบ้างเวลาเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ไง
อืม อืม อ๋อ อืม
มันก็แบบ
แต่ก็อยู่ได้เนาะ
ค่าแบบอยู่แบบสบายเลยล่ะค่ะ
อ่า ครับขอเสริมนิดนึงด้วยนะครับเรื่องตรงนี้นะครับ
สบาย
ได้ครับ
นะการที่คุณจะหรือใครสักคนนะครับสมมติว่าปลดเกษียณก็ปลดเกษียณมีเงินสักก้อนนึงนะครับ ก็ต้องดูที่ว่าพื้นที่ตรงนั้นอยู่จังหวัดไหนอยู่ตรงไหนเขาปลูกอะไรนะครับแต่ผมเชื่อว่าในประเทศไทยนะครับ
อืม
ทุกโซนเมื่อก่อนนี้เขาบอกทุเรียนนี่ปลูกได้แต่ทางใต้
ครับ
ยางปลูกแต่ได้ทางใต้แต่จริงๆแล้วมาภาคเหนือผมว่าไม่ต่างกันแต่ผม
ครับ ก็ปลูกได้
ก็ปลูกได้แล้วคุณภาพ
แต่ขอให้มีน้ำใช่ไหมอืม
ใช่ แต่ทั้งนี้นะการปลูกนะครับฝากไว้หนึ่งหมายถึงว่า การปลูกแต่ละอย่างมันต้องเกื้อกูลกัน ต้องถามตัวใจตัวเองก่อนคุณชอบกินอะไร
ครับ ครับ
นะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกก่อน
ครับ
เงินก้อนนี้นะหมายถึงว่าคุณชอบกินส้มคุณปลูกส้มคุณชอบกินอะไรคุณก็ปลูกไว้ก่อน นะครับเพื่อที่จะเอาไว้บริโภคในครัวเรือน นะครับ การทำสวนนั้นเหมือนเราเอาเงินฝากธนาคารไว้อะ บางครั้งอาจจะดีกว่าฝากธนาคารเพราะปีนึงถ้าเกิดราคาดีนะครับ มันก็ให้ผลเกินคุ้ม นะครับ ส้มเมื่อก่อนนี้ทำกัน ไม่เท่าไหร่หลังจากที่พอราคาดีก็คนก็ปลูกกัน นะครับแล้ววันนี้ที่นี่ทุเรียนราคาดีก็เริ่มขยับขยายกันมาปลูกอีก หลายสวนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ ต้องถามใจก่อนนะครับ เราโดยเฉพาะพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้น
ก็ต้องให้สอดคล้อง
เราบอกว่าผล ใช่มันต้องสอดคล้องในบริบทของมัน
ฟังดูนะให้สอดคล้องกับตัวเอง
ใช่
ให้สอดคล้องกับพื้นที่ในจังหวัดนั้นๆ
พื้นที่ ใช่เพราะ
ที่ผลไม้ก็มีชื่อเสียงอะไร
ถูกต้อง
เราก็เอาเป็นหลักไว้
ใช่
ถูกต้อง
แต่ทุเรียนสามารถเสริมเข้ามาได้
ใช่ครับ
แล้วส้มล่ะต้นหนึ่งเนี่ยมันได้10,000 บาทไหมส้มเนี่ย
ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอกค่ะไม่ถึง
แต่ทุเรียนก็
อย่างนี้ก็ประมาณ5,000
ทุเรียนได้นะ
เรียนได้
ทุเรียนได้ทุเรียนได้
ก็
ทุเรียนได้ครับ
เราก็เลือกปลูกพืชที่แพงด้วย
ใช่
แล้วก็ปลูกพืชที่มีท้องถิ่นด้วยเพราะว่าทุเรียนเขาก็ปลูกกันก็ปีปีหนึ่งก็ได้แค่ครั้งเดียว
ใช่ครับ ใช่
แต่ส้มเขาจะออกมา ให้เรามาเสริมรายได้ทุเรียน
ถูกต้อง
นะ
ครับ จริงๆอย่างที่เมื่อกี้แฟนก็เล่าให้ฟังนะครับถ้าอย่างแก้วมังกรเนี่ยบ้านเราเนี่ยเขาว่าเคยดูข่าวว่าแก้วมังกรว่าฉีดยาที่นี่รับรองได้แก้วมังกรไม่เคยฉีด
ครับ
ปุ๋ยยังไม่เคยใส่
สารเคมีแม้แต่นิดเดียวครับ
ปุ๋ยยังไม่เคยใส่
ใช้แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้งัวขี้ควายใช้แต่พวกนี้ทั้งนั้นเองนะครับแล้วให้ผลผลิตดีด้วยแล้วรสชาติดี
ปุ๋ยหมัก ดกหวานหอม
ที่นี่นะครับ
ครับ
ฝรั่งก็ไม่ต้องทำอะไรกระท้อนทุกอย่างที่นี่ผมบอกว่าที่นี่ผมอาจจะดวงดีไงครับที่นี่ปลูกผลไม้ได้ผลทุกอย่าง
อืม
ทุกชนิดตอนนี้ผมก็ลองเอาอินทผลัมมาปลูก แล้วก็อะโวคาโดตอนนี้อะโวคาโดนี่ เข้า3 ปีแล้วลองดูว่าจะได้ผลไหมถ้าได้ผลก็น่าจะเป็น เป็นอีกตัวนึงที่ น่าจะช่วยเสริมไปในสวนแล้วก็มีอะไรนะ ละมุด เขาเรียกท้ออินท้ออะไรไหมจำไม่ได้ละเสียนท้อหรืออะไรก็เป็นละมุดอินเดียอะไรเนี่ย
ท้อ เป็นท้อ
นะครับตอนนี้กำลังเอามาปลูกอยู่นะครับ ก็อยากจะให้มันหลายๆผลไม้
กระทกโลกก็ได้ผล
นะครับแต่
กระทกโลก
ถ้าลักษณะดินดีดินอุดมสมบูรณ์
ใช่มันต้องอยู่ที่
ก็ปลูกได้หลายชนิดมากมากกว่าดินทราย
ใช่มันอยู่ที่โครงสร้างของดินไงใช่
เนาะ
แต่ณวันนี้คือผมว่า นะครับ
แต่สวนเป็นดินทรายนะ
อ๋อสวนเป็นดิน
หลังบ้านอ่ะใช่ริมน้ำยมด้วยค่ะ
ลักษณะเป็นดินทราย เป็น
ร่วนปนทรายร่วนปนทราย
ดินร่วนปนทราย
รวดใช่
ใช่ไม่ใช่ทรายเป็นร่วนปนทราย
ทรายกิน ร่วนปนทรายเนี่ย
แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดขาดธาตุอาหาร
มันก็ปลูกได้ทุกอย่างนะคะละมุ
ใช่มันเป็นร่วนปนทราย
ดก็ได้กินอ่ะเอ้ยมังคุดอ่ะ
ครับ
มังคุดก็ได้กิน
มังคุดก็ได้นะ
ใช่ที่นี่มังคุดก็ดี
ค่ะมีทุกอย่างแต่มันมีอย่างละน้อยค่ะในสวนหลังบ้าน
มันก็เป็นสวนที่ทางเขตภาคเหนือตอนล่างเนาะ
ค่ะ
มีพืชทางตะวันออก
มันอยู่ที่คนดูแลด้วยนะคะการปลูกการทำสวนเนี่ยต้องใส่ใจต้องดูแล
นะ อ่า
น้ำอย่าให้ขาดอย่างเงี้ย
อืม ครับ ยังไงก็ มาเยี่ยมสวนกันได้โทรศัพท์มาหามาคุย
ค่ะ มาได้เลยค่ะช่วงนี้กำลัง
กับ ผู้ที่มีความอะไรมีประสบการณ์เนาะที่มีความรู้
ก็พอได้ก็พอได้
ทางการเกษตรเนาะ ก็
<laughs> ก็ประสบการณ์ก็เกือบ30 ปีแล้วครับเนาะผ่านมาทุกอย่าง
ยิ่งมีเงินรองพื้นนี่ยิ่งน่าทำเลยนี่ทำไม่มีตังค์หรอกทำกัน
อ่า
มันไม่มีความรู้ด้วยปลูกอาศัยถามคนนั้นถามคนนี้เปิดตำรามั่งอะไรเงี้ย
อืม
พอมันออกลูกก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ
อืม อืม
ขายได้มากได้น้อยเราก็ยังไม่ใส่ใจเท่าไหร่คือให้มันออกลูก
ครับ
รสชาติ
ครับ
โอเค
ก็ เดี๋ยวจะพาไปดู
อ่า
การ อะไร การตอบสนอง
ใช่ใช่แล้วข้าพาไปดูแล้ววันนี้ทุเรียนกำลังออกดอก
จากการฉีด
ทุเรียน
RD251
ใช่กะ
กับทุเรียนว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ไปดูระหว่างที่ เคยผมเกริ่นไปเมื่องวดที่แล้วว่าเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบการทดลองนะครับแล้วเราก็จะมาประมวลผลอีกครั้งหนึ่งที่คลิปที่แล้วนะครับที่เราได้คุยกันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าระหว่างที่เราใช้ RD 2522 2551
ครับ
กับของที่ผมทำเองเราไปดูกันนะครับเนาะเราก็จะได้เห็นนะครับ
ครับ
ก่อนทิ้งท้ายนิดนึงถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องผลไม้หลายอย่างนะครับติดต่อได้นะครับที่ไร่ทองหล่อนะครับ
ครับ
0648528207 นะครับแต่ก็ บางปัญหานะไม่ใช่ตอบท่านหมดนะครับเราจะตอบได้เท่าที่รู้
ครับ
ถ้าตอบไม่ได้นะครับก็อาจจะไปปรึกษาท่านผู้รู้ที่ มีหลายที่หลายแห่งนะครับเนาะแต่ที่มีความรู้มากกว่าเรานะครับเราต้องอาศัยทาง
เฉพาะด้านไป ครับ ครับ
ของกรมวิชาการเกษตรบ้างนะครับของพัฒนาที่ดินบ้างของไอ้ส่งเสริมการเกษตรบ้านเราเนี่ยครับเนาะให้คำปรึกษาอย่างดีนะครับ
ครับ
พี่น้องเราถ้า ไม่ไหวจริงๆก็ต้องไปหานะครับทางเกษตรตำบลเกษตรอำเภอนะครับกรมวิชาการเกษตรนะครับได้ครับก็ยินดีที่จะให้ความรู้โดยเฉพาะเกษตรอำเภอนะครับเกษตรตำบลวิ่งมาเลยครับถ้าเรามีปัญหา
ครับ
วิ่งมาดูที่สวนเลยก็ฝากพวกเราไว้กันแล้วกันนะครับเนาะก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
มาพ่นมันก็จะเริ่มฟื้นเลยว่า เนี่ย
อืม
เริ่มฟื้นแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
เริ่มแห้งแล้ว
เนี่ยใบเริ่มดีเริ่มดีว่ะ ใบที่แตกใหม่จะเริ่มดีแล้วเนี่ย คิดว่าใครว่าไม่น่ารอดไม่น่ารอดตัวเนี้ย พอดีต้นนี้มันเป็นไอ้ หนอนกินก็ไม่ได้ดูมันนะทิ้งมันนะ
อืม
ต้องมาดูต้นนี้ที่ ในฝั่งนี้นี่จะเป็นของเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูมันออกดอก อันนี้เป็น RD 2551 ฝั่งโน้นจะเป็นของไอ้ ที่ใช้ทั่วไป ต้นนี้เป็นพื้นเมืองที่กำลังจะออก ในโซนนี้จะเป็นของRD251 ทั้งหมดโซนนี้นะนี่กำลังจะเริ่มออกดอกนี่เป็นทุเรียนพื้นเมือง นี่ ดูที่มันกำลังจะเริ่มออกมันก็เริ่มดีเห็นไหม แต่ต้องไปดูที่ต้นนั้นถึงจะเยอะมากต้นนี้ต้นที่15
อืม
ปีนี้ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรแต่เป็นพันธุ์พื้นเมืองเราไว้เอาไว้ผสมเกสร
อืม เริ่มเหยียบในหนูแล้วอืม
นี่ต้นนี้นี่ของ RD2551 ต้นนี้อายุ14 ปี
อืม
เนี่ย มันออกถึงต้องไปโละไอ้มันออกยอดมันยอดถึงไหนมันออกถึงนั่นออกปลายยอดเล็กๆๆๆมันออกทั่วหมดเลยเนี่ย
อืม
มันก็เลยจำเป็นจะต้อง
มาแต่ดกเนอะ
มันเลยจำเป็นต้องเอา
อืม
ช่วยกันให้คนงานเอา ทางโน้นออกทางยอดปลายยอดออกว่ามันจะดอกของคนจะไม่สมบูรณ์ไง
อืม
แต่ดกมากดอกดกมาก สังเกตดูได้ เราดูเฉพาะกิ่งทางโน้นหรือเรานะเราดูมันขึ้นบนนู้น นี่แหละไอ้หนาวนี่เราจะได้รู้ว่าอยู่ไม่อยู่ นะถ้าเนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปถ้าอากาศเริ่มหนาวมันลดนะถ้ามันไม่สลัดนี่นะโอเคแสดงว่าของ RD251 ใช้ได้ผล อันนี้ นี่โละแล้วหลายวันแล้วเนี่ยกิ่งนี่ดูดอกมันนี่แห้งหมดแล้วเนี่ย ลงมานี่มีเท่าไหร่เนี่ย ที่เราโละออกมา
โอ้โหนี่เต็มไปหมดเลย
ต้นโน้นซ้ำแล้วต้นโน้นออก โคนออกเลยนะออกตรงโคนเลยนะ
เออ
นะแต่ต้นโน้นนะที่ว่าที่อยู่เนี่ยเดินไปเรื่อยๆจะเห็นนะต้นโน้นออกถึงกระทั่งแม้แต่ตรงโคนยังออกดอก ที่ใช้อยู่นะ
อืม
ลองไปดูไหม
ไป
อาจจะรกนิดนึงเนาะสวนเพราะอย่างเงี้ยสวนไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า
อืม
เนี่ยชุดนี้กำลังออกนี้ก็ใช้ RD ทั้งหมดเลยเนี่ย ขนาดต้นไม่สมบูรณ์ยังออกเลยเนี่ยต้นที่มันโดน เนี่ยต้นนี้ที่มันเป็นโรคไอ้มันฉีกไปกิ่งนี้มันก็ออกเลย เนี่ยคือต้นนี้ไม่สมบูรณ์แต่ก็ออกที่เราพ่นอ่ะ มาดูต้นที่สมบูรณ์
อันนี้คือไม่สมบูรณ์เนี่ยเหรอ
ถือต้นไงต้นไม่สมบูรณ์มันเป็นโรคไงมันเป็นโรคไงมันเป็นโรคไอ้ ยางไหลนี่ถ้าต้นนี้สมบูรณ์มาดูได้เลยมันออกตั้งแต่นี่เลยนี่ ออกตั้งแต่กิ่งล่างเนี่ยนี่ของนี่
กี่ปีแล้วเนี่ยอืม
อันนี้8 ปี
อืม
เนี่ยมันจะเริ่มออกตั้งแต่กิ่งล่างดูนะทุก จนถึงนู่นยอดนู่นนะ ออกเฉพาะโคนนี่ดูโคนยังออกเลยนี่ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นต้นโคนมันนั้นออก
อืม
เยอะมากตรงโคนนะ ถึงว่ามันอาจจะเกิดจากที่ น้ำยาที่เราพ่นมัน มันไหลลงมาเปล่าไม่รู้นะ เราไปดูต้นนู้นจะเห็นชัดชัดมาก เงาะตรงนี้นี่ก็ใช้ RD2551 เหมือนกันนะแต่ตอนนี้มันยังไม่นั่นไงเงาะเนี่ย ใบมันยังไม่แก่จัดก็เลย พ่นไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ให้น้ำ เนี่ย ลกนิดนึงนะอันนี้ต้นนี้ก็โทรมแล้วดูมันเปลือกแตกแต่พอใช้แล้วมันเริ่มดีขึ้นมั้งแล้ว แต่ที่มันจะเป็นโรคมันเป็นแตกเนื้อใหม่เลยนี่
อืม
ที่ใช้ RD อะไรไปเนี่ย RD251 ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย แทนที่มันจะเน่ามัน เปลือกใหม่แตกไอเนื้อใหม่แตกมานี่แตก เหมือนกับขยายต้นเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นละมุดอินเดีย กำลังมาปลูกใหม่เพื่อที่จะลองดูนะเนี่ยต้นเล็กๆตรงนี้ยังไม่ต้องไปสนใจมันรอให้ได้ผลก่อน ตอนนี้กำลังมาทดลองปลูก
สวยนะใบใหญ่
นี่เนี่ยใช่นี่ต้นนี้นี่ ก็ RD251 ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่จะลองเปรียบเทียบดูกับที่ใช้ไม่ใช้
อืม
ดูตั้งแต่โคนนะดูมันออกตั้งแต่โคนเลยนะ
อืม
ไม่รู้ที่ติดเปล่าไม่รู้ในโคนไม่เคยเห็นไม่ใครติดสักที เคยเห็นไหมดร.กรเคยเห็นไหม
อ๋อได้ได้ได้
ไม่ใช่โคนมันเคยติดลูกไหม
แต่ว่ามันจะติดแต่ว่ามันจะทำงานลำบาก เวลาเราจะขึ้นต้นเวลาจะอะไรเงี้ย
เนี่ยดูมันออกมาดูทางนี้นี่
อืม
เนี่ยดูออก
มันจะทำงานลำบาก
เนี่ยว่าอะไรเนี่ย
ก็เหมือนทุเรียนป่าไงทุเรียนป่ามัน ออก เต็มไปหมดอะ
ดกมากดอก
อืม
ดูที่เราไม่รีบมันจะเกิดมายอดมันนั่นน่ะยอดอะ อู้น่ะยอดเล็กๆน่ะมันถึงยอดแล้วออกอะ
อืม โอ้
นะโอเค
โอ้
อีก4 เดือนเจอกัน
เต็มเลย สภาพงอกก็โอเคนะใบ
เงาะโอเค ก็รอดูความสมบูรณ์นะเราต้องดูความสมบูรณ์ของใบแต่ตอนนี้ใบมันยังไม่แก่ไง
อืม
พอใบแก่เราถึงจะเริ่มให้น้ำแล้วก็พ่นไอ้ RD2551 ต่อ
อืม
นะโอเค
ใบสวยมาก ใบ20%
เดี๋ยวไปดูส้มก็มีนะที่พ่น RD251 ส้มก็ดีนะ
จัดว่าเป็นเกรดเอ
เนี่ยรอใบชุดนี้แก่นะ
ใบ อืม
ถึงจะเริ่มให้น้ำเริ่มให้ดอกออกดอกปีนี้ไม่ค่อยได้แต่งกิ่งไง เวลาไม่มีงานเยอะ ผักกาดก็ได้ผลนะไปดูผักกาดไหมใช้ RD2551 อะ
ประกาศอืม
ผักกาดเราเนี่ยผักกาด ผักที่เราปลูกกินเนี่ย
อืม
เพราะว่าปลูกทุกอย่างในสวนไง แก้วมังกรอะไรอยู่โซนนู้น อะไรเนาะ
เอาอากาศ ลดน้ำ แล้วก็ฉีดตัวนี้เข้าไป
ใช่
ก็เขียว
ผักกาดก็ปลูกแต่อยู่นู้นนี่ต้นนี้เดี๋ยวมาดูต้นนี้ไม่ได้ใช้มันก็
อืม
โซนนี้ไม่ได้ใช้ไงนะ โซนนี้ต้องแทบแต่นี้เราไม่ได้ใช้
อืม
เนี่ยมันก็ออกใช่ไหม นี่ไปตัดยอดมันว่ามันบอกว่ากูตัดยอดใน
อืม
นั่นไป ตัดยอด ต่ำไปแต่ว่าน่าจะพอดีเพราะถ้าเกิดอนาคตถ้าปลูกระบบชิด
อืม อืม
จะเอาต้นนี้ลองดูเป็นตัวอย่าง
อืม
ดูระบบชิดเห็นไหม ส่วนนี้จะทั้งหมดกำลังออกเหมือนกันนะ
อืม
ส่วนนี้ตอนนี้2551
อืม
นี่ใบส้มที่ใช้ RD2251 เนี่ยเดี๋ยวดูมันออก มาจะผิดกัน
เริ่ม ใหญ่ใหญ่กว่าเดิม
ใบมันจะใหญ่แล้วดูใบ ว่าใบเดิมมันดูเล็กๆเล็กๆอยู่นั่นเนี่ย แล้วมันเป็นโรคไอ้กินนิ่ง แต่พอมันแตกมาดูใบมันแตกมาใช่ไหมล่ะเนี่ย โรคกินนิ่งก็จะเริ่มหาย
อืม
เห็นไหม
เล่นยากเลยนะส้มนะ
ใช่ใช่ ถ้าอันนี้ใช้ได้ ใช้กับส้มได้ผลนะรับรองในตำบลแม่สินแม่สำนี่ ดังมาก
อืม
เพราะที่นี่เป็นโซนดงส้มเลยแล้วปลูกส้มมากที่สุดในประเทศไทยตำบลแม่สินเนี่ยนะ
อืม
25 หมู่บ้านเนี่ย
อืม
ส้มทั้งนั้นเลย ถ้าจับเจาะส้มได้ถ้าส้มโอเคนะนี่ถึงว่าอันนี้แบ่งโซนเลยไงนี่โซนของดร.กร
อืม อืม
RD251 อันนี้โซนของเราจะได้เปรียบเทียบให้เขามาดูเลยเฮ้ยใช่นี่เป็นอย่างนี้นะ
อืม ใช่
ต่อไปเราก็จะได้ใครสนใจเรามาดูได้เลยว่าเนี่ยอันนี้มันใช้
เทียบ
RD251 เปรียบเทียบให้เขาเห็นเลยไง บางที เกษตรกรเราเขาใช้คือใครว่าอะไรดีเอาหมด
อืม
แต่นี่มันก็ไม่มีข้อเปรียบเทียบไง ระหว่างใช้กับไม่ใช้แต่นี่เรามีข้อเปรียบเทียบได้เลย
อืม ใบเป็นเงาดี
ใช่ ก็มีไอ้น้องอย่างที่ว่าที่มันเอาไป3 ขวดน่ะ เข้ามาดูสวนนะมันดีกว่าของผมนี่นะ ของเขาบางทีใบหล่นเกือบจะตายเหมือนต้นนั้นดูแล้วคล้ายๆลักษณะจะเป็นต้นนั้นไง ก็เลยมาเอาไป ต้นนนซ้ำแล้วนน RD25 ดูความอยู่นี่ยังเห็นเลยนนความดกมันดอกนู่นนู่นต้นนู้นน่ะ
อ๋อ <chuckles> ทุเรียน
ขนาดต้นไม่สมบูรณ์นะนู่นน่ะต้นนู้นน่ะ
อืม
ดกมากดอกอะมองตรงนี้มองเห็นเลยนี่นะมองตรงจุดนี้ นู่นเห็นไหมเนี่ยมองเห็นดอกเลยนะ
อืม
เนี่ยโซนนี้ทั้งโซน เนี่ยดูส้มได้ดูสังเกตดูแตกใบมามันแตกใบดีป่ะเนี่ย
อืม
ส้มอ่ะ
ใบอ่อน
เนี่ยใช่พอคือใบเดิมมามันไม่ได้ใช้ไงนี่ใช้พอมันแตกใบมาชุบมาใบมันเริ่มดีไง
อืม
นี่มองดูต้นนี้ก็ได้ว่าใบมันดีขึ้นเลยป่ะนะนะใบใหญ่นะใบใหญ่เขียว ข้างล่างมันเป็นโรคกินนิ่งมาก่อนนี่นะ อย่างว่าส้มก็น่าจะได้ผลยังเนี่ยรอเนี่ย รอสัก4 เดือนนะได้เห็นผลได้รู้
อืม
เนี่ยว่าต้นโน้นก็ดูออกใบแล้วนั่นนะ
อืม
เนี่ยช่วงนี้ใช้ RD ทั้งหมดเลยเนี่ยโซนเนี้ย แต่ฝั่งโน้นก็จะเป็นของที่เราทำเอง เนี่ยเสาวรส นี่ก็ปลูกเล่นๆเนี่ย ปลูกเล่นก็ได้ตังค์เหมือนกันนะ
อืม เขามาซื้อไปเอาไว้ทำน้ำสับปะรดให้เขา
ใช่เขาไปกินกันเขาเอาเกลือใส่เอานั้นใส่แล้วกินตักกินกันสดๆเลยเหรอ
อืม
อันนี้พันธุ์ไอ้สีชมพู
อืม
เงาะเนี่ยอันนี้ก็พ่น RD25 มันเป็นโซนนี้ไง
อืม
เนี่ยใบเริ่มดีใบเนี่ยจะออกแล้วนะถ้าอยากให้น้ำนะออกดอกเลย อันนี้เป็นไอ้พันธุ์พื้นเมืองไม่ได้สนใจมันไง พันธุ์ไอ้เขาเรียกอะไรพันธุ์สีชมพูอะ แต่สีก็น่าพ่นมันดีจริงเราถึงบอกเนี่ย อันนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกเลยนะมะนาวเนี่ย เจ้านี้เขาก็เคยใช้กัน โอเค
โอเค